ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ความน่าจะเป็นที่จะคลอดลูกเป็นเด็กผู้หญิง แม้ว่าเจียนอี้เฉินจะกลับมามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ หยูฝานอย่าเศร้าไปเลยรอเจียนอี้เฉินกลับมาพวกเธอจะได้เข้ากันได้มากขึ้นเขาจะต้องเห็นข้อดีของเธอแน่นอน หูเจียวเจียวนับข้อดีของชินหยูฝาน ไม่แค่ฐานะที่ดีเรียนก็เก่ง ความสามารถก็สูงแถมยังสวยอีกด้วย ต่างจากเธอที่ไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่น่าแปลกใจที่พ่อแม่คนอื่นจะดูถูกเธอ ชินหยูฝานส่ายหน้า เวินเจอมาถึงรังเล็กๆของเจียนอีหลิงและจ่ายหวินเชิ่งในช่วงบ่าย เมื่อมาถึงชินหยูฝานและหูเจียวเจียวก็ยังไม่ได้จากไป ในที่สุดเวินเจ๋อน้อยก็จบเรียนจบหลักสูตรจากต่างประเทศและบินกลับมาหาเจียนอีหลิง พี่สาวพี่สาว เมื่อเวินเจ๋อลงจากเครื่องบินเขาก็ตรงไปยังที่พักของเจียนอีหลิงทันทีที่เปิดประตูเข้ามาเขาก็เห็นเจียนอีหลิงและวิ่งตรงเข้าไปหาทันที หลังจากที่ไม่ได้เจอกันสองปีเวินเจ๋อก็โตขึ้นมาก เป็นเวลาที่ร่างกายจะเติบโตส่วนสูงของเขาก็เพิ่มขึ้นสิบเซนติเมตรในสองปี จากเด็กผู้ชายตัวเล็กๆกลายเป็นเด็กหนุ่มสูงใหญ่ แค่สองปีเขาก็สูงขนาดนี้เทียบกันแล้วความสูงของเจียนอีหลิงนั้น พี่สาวพี่สาวคิดถึงผมไหม ผมคิดถึงพี่สาวมากเลย เวินเจ๋อจับมือเจียนอีหลิงและบอกว่าเขาคิดถึงเธอมากแค่ไหนในช่วงสองปีที่ผ่านมา ตอนที่เจียนอีหลิงหายตัวไปตระกูลเจียนและตระกูลเวินต่างร้องไห้รวมทั้งเวินเจ๋อที่เสียน้ำตาไปมากมาย อืม เธอคิดถึงพวกเขาคิดถึงทุกคนในครอบครัวอย่างมาก พี่สาวจะแต่งงานแล้วพี่สาวต้องมีหลานสาวที่น่ารักให้ผมนะเวินเจ๋อพูด ถ้ามีหลานชายก็ไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็มาอีกสักสองสามครั้งตามพันธุกรรมมีความน่าจะเป็นถึงหนึ่งในสอง ลองทำสักหลายครั้งพี่สาวก็จะคลอดเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เสมอ ชินยูฝานหรือแท่นอยืนที่อยู่ข้างๆเขา ความน่าจะเป็นที่นายพูดคือการมีลูกของพวกสาวๆจากครอบครัวปกติไม่ใช่กับตระกูลเจียนอย่างพวกเขา เวินเจ๋อวิเคราะห์อย่างจริงจัง แต่เด็กที่พี่สาวกำลังจะคลอดตอนนี้เป็นสายเลือดของตระกูลจ๋าย การเกิดของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงจะถูกกำหนดโดยเซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชาย ดังนั้น คำสาปของเด็กผู้ชายตระกูลเจียนจึงไม่ส่งผลกระทบต่อลูกในอนาคตของพี่สาวผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะไม่มีปัญหาใหญ่ สมแล้วที่เป็นคนปกครองโรงเรียนประถมเขาเข้าใจความรู้ทางพันธุกรรมของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ชินยูฝานจงใจหยอกล้อเวินเจ๋อมันก็แล้วแต่ผู้ชายว่า X หรือ Y ที่ไปได้เร็วกว่ากันขึ้นอยู่กับลูกพี่ลูกน้องของนายว่าที่ดินนั้นเหมาะกับ X หรือ Y มากกว่า ปลูกถั่วแดงและถั่วเขียวลงไปสุดท้ายจะปลูกได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความเป็นกรดและด่างของดินว่าเหมาะกับถั่วชนิดไหนมากกว่ากัน เมื่อเวินเจ๋อได้ยินเรื่องนี้เขาก็รู้สึกว่ามันสมเหตุผลอาจารย์ไม่ได้สอนเรื่องนี้ให้ผมเลยผมเชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์เรียนชีววิทยาความรู้ของผมไม่ได้ครอบคลุม ในหนังสือเรียนไม่ได้พูดในส่วนนี้เลยไม่ได้แล้วผมต้องศึกษาให้ละเอียด หลังจากพูดจบเวินเจ๋อก็เปิดร้านค้าออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือและซื้อหนังสือชีววิทยาสองเล่มให้ตัวเอง วันนี้เขาจะกลับบ้านไปศึกษาปัญหานี้อย่างละเอียด หูเจียวเจียวตั้งข้อสงสัยที่จริงแล้วฉันคิดว่าตามสถานการณ์ตระกูลเจียนปัญหาอยู่ที่ผู้ชายเพราะแม่ของอีหลิงและป้ารองของเธอมาจากครอบครัวที่ต่างกันมันคือโครโมโซม Y ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของผู้ชายตระกูลเจียนหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมว่าโครโมโซม Y ที่สืบทอดกันมาจากตระกูลเจียนจะรุนแรงกว่า ผู้หญิงสามคนที่ยังไม่ได้แต่งงานและเด็กน้อยที่กำลังโตครึ่งหนึ่งคุยกันเรื่องโครโมโซมในห้องนานครึ่งวัน ในที่สุดเวินเจ๋อก็กลับไปอ่านหนังสือพันธุศาสตร์เล่มหนาทั้งสองเล่ม เพื่อคำนวณความน่าจะเป็นที่พี่สาวจะคลอดลูกเป็นเด็กผู้หญิงในอนาคต ช่างเป็นความขยันหมั่นเพียรที่ตั้งใจจริงๆตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ตราบเท่าที่เธอสามารถอยู่เคียงข้างเขาได้ เมื่อจายหวินเชิงและเจียนอีหลิงมีกำหนดวันแต่งงานที่แน่นอนข่าวก็ได้แพร่กระจายออกไป หัวข้อที่สื่อใช้คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลลั่วไห่เซินจะแต่งงานกับนายน้อยตระกูลใหญ่ของเป่ยจิงในเดือนหน้า ในสายตาของทุกคนการแต่งงานนี้มีความหมายว่าเจียนอีหลิงนั้นมีสถานะสูงกว่าตระกูลจ๋าย โดยทั่วไปแล้วดาราหญิงจะแต่งงานกับคนรวยเพื่อให้ตัวเองมีสถานะที่สูงขึ้น แต่เมื่อเจียนอีหลิงแต่งงานกับตระกูลจ๋ายสื่อต่างเห็นพ้องกันว่ามันเป็นการแต่งงานอย่างแท้จริง ยังจำได้ว่าตอนที่พวกเขามั่นกันเมื่อสองปีที่แล้วโลกภายนอกมีทัศนคติที่แตกต่างจากนี้อย่างสิ้นเชิง พวกเขาทั้งหมดเชื่อว่าตระกูลเจียนโชดีเนื่องจากในตอนนั้นตระกูลจ๋ายมีรายชื่ออยู่ในตระกูลยักษ์ใหญ่ที่ร่ำรวยมาก ในเวลาเพียงสองปีทิศทางของลมก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่าประธานและหัวหน้านักออกแบบของโซเฟียจะออกแบบเสื้อผ้าในวันแต่งงานสำหรับเจียนอีหลิงด้วยตัวเอง ผู้อาวุโสจางของบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชื่อหมิงได้ประกาศด้วยตัวเองว่าหลังจากเจียนอีหลิงแต่งงานแล้วเขาจะส่งมอบบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชื่อหมิงให้กับเธออย่างเป็นทางการ นอกจากนี้เจ้าพ่อจากทุกภาคส่วนยังมีคำอวยพรให้กับงานแต่งงานในครั้งนี้ งานแต่งงานยังไม่ได้จัดขึ้นแต่มีการค้นหาอย่างร้อนแรง เจ็ดถึงแปด รายการ หลังจากงานเลี้ยงวันเกิดฉินชวนก็ยังคงยุ่งเหมือนเดิมและโม่ชื่อวินก็ยังทำตัวเป็นแฟนที่ดีอยู่บ้านทุกวันเช่นเดียวกับในปีที่ผ่านมา แม้ว่าฉินยูฝานจะไม่ชอบใจที่ต้องเห็นโม่ชื่อวินแต่เธอก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆดังนั้นเธอจึงทำได้แค่ปล่อยให้โม่ชื่อวินในอยู่บ้านนี้ต่อไป คืนนั้นฉินชวนกลับมาช้ากว่าที่เคยและเมามาก ฉินชวนเป็นคนที่มีวินัยในตนเองอย่างมากเขาไม่เคยดื่มมากเกินไปเมื่อออกไปพบปะสังสรรค์และดื่มสุรานั่นก็เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองจะมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าทำไมเขาเมามากจนผู้ช่วยต้องพาเขากลับมาบ้าน ด้วยความช่วยเหลือของพี่เลี้ยงที่บ้านโมชีวินจึงพาฉินชวนไปที่ห้องของเขาที่อยู่ชั้นบนได้ โมชีวินใช้ผ้าขนหนูอุ่นเช็ดเหงื่อบนใบหน้าของฉินชวนจากนั้นก็ถอดเสื้อสูทออกแล้วห่มผ้าให้เขา ขณะที่โมชีวินกำลังจะจากไปฉินชวนก็คว้าตัวเธอไว้ อย่าไป โมชีวินรู้สึกประหลาดใจและมีความสุขมาก แทบไม่เคยมีการสัมผัสใดๆระหว่างคนทั้งสองอย่างมากที่สุดก็คือเธอคล้องแขนเขาต่อหน้าคนนอกเท่านั้น ในที่ส่วนตัวแม้แต่มือก็แทบไม่เคยถูกสัมผัส แต่คราวนี้เขาคว้ามือเธอไว้ก่อน โมชีวินไม่ได้เต็มใจที่จะเอามือของเธอออก ดังนั้นเธอจึงยืนอยู่หน้าเตียงและมองไปที่ฉินชวน ตามปกติแล้วเขามักทำตัวห่างเหินและเย็นชา แต่เมื่อเขามาความห่างเหินนั้นก็หายไปและกลับกลายเป็นเขาในตอนที่ยังเป็นเด็ก ฉันอยู่นี่ถ้าเธอไม่ให้ฉันไปฉันก็จะไม่ไป เสี่ยวหลิง ฉินชวนเรียกชื่อโม่ชีวินที่ไม่คุ้นเคย โม่ชีวินชะงักไปครู่หนึ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความผิดหวังแต่ไม่นานก็กลับมีกำลังใจขึ้นอีกครั้ง ฉินชวนไม่สำคัญว่านายจะชอบเธอหรือไม่ฉันจะไม่อิจฉาเธออีกต่อไปฉันรู้ว่าเธอเก่งและยอดเยี่ยมมากสมควรแล้วที่นายจะชอบเธอฉันไม่ได้ต้องการแทนที่เธอในใจของนาย ฉันแค่หวังว่าจะสามารถอยู่เคียงข้างนายแบบนี้ต่อไปได้ โม่ชีวินรู้ว่าเจียนอีหลิงเป็นของใจหวินเชิงทั้งสองคนมีประสบการณ์มากมายร่วมกันและจะไม่มีวันแยกจากกันง่ายๆและพวกเขากำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ แม้ว่าฉินชวนจะชอบเจียนอีหลิงแต่เขาก็จะไม่มีวันได้อยู่กับเธอแน่นอน โม่ชีวินไม่ได้คาดหวังให้เขาแซงทำเป็นว่ามีเธออยู่ในใจ ตราบใดที่เธอสามารถเคียงข้างกายเขาแบบนี้เธอก็พอใจมากแล้ว โม่ชีวินย่อตัวลงและค่อยๆเอาหน้าของตัวเองมาชิดกับหลังมือของฉินชวนเธอสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิของมือเมื่อสัมผัสที่ผิวหนัง ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด เธอควรจะพอใจ เสี่ยวหลิง ไม่รู้ว่าฉินชวนฝันถึงอะไรแต่เขาเริ่มพึมพำชื่อเจียนอีหลิงอีกครั้ง คิ้วของเขาขมวดเข้าหากันราวกับว่าเนื้อหาของความฝันนั้นไม่ดีนัก ทันใดนั้นฉินชวนก็ลืมตาขึ้นสบตากับโม่ชือวิน ดวงตาที่เย็นชาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน โม่ชือวินรีบปล่อยมือ นายตื่นแล้วหรือดื่มน้ำไหมฉันจะเทน้ำให้นายแก้วหนึ่ง โม่ชือวินลุกขึ้นเทน้ำให้ฉินชวนและยื่นให้เขาอย่างอ่อนโยน ฉินชวนต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะแยกแยะระหว่างความจริงกับความฝันได้ ไม่ต้อง ฉินชวนพยุงร่างกายส่วนบนของเขาขึ้นเขารู้สึกปวดที่ศีรษะที่ของตัวเองจนแทบจะระเบิด ความรู้สึกของการเมานั้นไม่ดีจริงๆและเหตุผลที่เขาเมาก็เพราะเพิ่งได้ยินข่าวเกี่ยวกับวันแต่งงานของเจียนอีหลิงที่ตะวาย งานแต่งงานของจายหวินเชิงและเจียนอีหลิงในที่สุดก็ได้รับการยืนยัน เดือนหน้าเวลาช่างเร่งรีบ จากนั้นเขาก็เทไวน์แก้วแล้วแก้วเหล้าให้ตัวเอง ในที่สุดเขาก็เมา เมื่อกี้ฉันมีคำพูดอะไรทำนองนั้นเกี่ยวกับเธอบ้างไหมฉินชวนถาม ไม่นายไม่ได้พูดอะไร นายนอนหลับสนิทฉันเห็นเหงื่อของนายออกมากเลยใช้ผ้าขนหนูเช็ดมือนายเล็กน้อยแล้วถอดเสื้อสูทของนายออก ฉินชวนก้มหน้าลงเล็กน้อยราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งโม่ชือวินก็พูดว่านายไปอาบน้ำเถอะนายเหงื่อออกเยอะมากน่าจะอึดอัดนะฉันจะไปเตรียมน้ำให้นายอาบ ฉินชวนไม่ได้พูดอะไรแต่มองตรงไปที่โม่ชือวิน ฉันฉันทำอะไรผิดเหรอโม่ชือวินถามอย่างกังวล ไม่ไม่เกี่ยวกับเธอฉินชวนหยุดมองคนตรงหน้า ไม่ว่าจะมองยังไงโม่ชือวินที่อยู่ตรงหน้าก็มีอาจทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงได้ เขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวเองที่แตกต่างหรือเพราะโม่ชือวินที่ไม่เหมือนกัน หรือเพราะพวกเขาแตกต่างกัน โม่ชือวินถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อฉินชวนกล่าวว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอ นายยังปวดหัวอยู่ไหมฉันไปเอายามาให้นายดีไหมโม่ชือวินถามอีกครั้ง ไม่เป็นไรให้ฉันอยู่คนเดียวสักพักฉินชวนพูดกับโม่ชือวิน โอเคถ้านายต้องการอะไร นายเรียกฉันได้ตลอดเวลาฉันจะไม่เข้านอนเร็วนักเมื่อโม่ชือวินพูดจบก็ออกจากห้องของฉินชวนอย่างระมัดระวัง หลังจากที่โม่ชือวินออกไปฉินชวนก็อยู่คนเดียวในห้อง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์หรือเปล่าที่ทำให้ความทรงจำเกี่ยวกับเจียนอีหลิงเริ่มชัดเจนขึ้น ตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเขาพบกันที่คฤหาสน์ของตระกูลเจียนต่อมาก็ได้ไปบ้านเก่าของตระกูลเจียนเพื่อสอนพิเศษกับเธอและเมื่อเธอรักษาแม่ของเขาเขาก็ค้นพบความลับของเธอ จากนั้นพวกเขาก็ติดต่อกันตลอดสามปี หลังจากที่โมชือวินกลับมาที่ห้องของเธอเพื่อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอก็ไปที่ห้องครัวเพื่อทำอาหารหลังจากที่ฉินชวนดื่มไวน์ไปมากแล้วท้องของเขาก็อาจจะรู้สึกอึดอัด แม้ว่าฝีมือเธอจะไม่ดีเท่าเจียนอีหลิงแต่ก็ไม่เลวนัก ช่วงแรกๆแม่ของเธอไปทำงานแต่เช้าและกลับดึกเมื่อเธอเลิกเรียนก็จะกลับบ้านเพื่อเตรียมอาหารให้แม่ล่วงหน้า ดังนั้นเธอจึงได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารมากมาย ตอนนี้เธอยังจำได้ว่าถึงแม้วันนั้นจะย่ำแย่และยากลำบากแต่ก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ดีกว่าตอนที่แม่ของเธอติดคุกเธอถูกทุกคนรังเกียจและมีชีวิตอยู่เหมือนหนูข้ามถนน ในช่วงสองปีที่ผ่านมาทำให้เธอเข้าใจว่าเธอควรจะพอใจและอย่าคิดถึงสิ่งที่ตัวเองหาไม่ได้ไม่เช่นนั้นแม้แต่สิ่งที่เธอมีอยู่ก็อาจสูญหายไป ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า งานแต่งงาน หนึ่ง เพียงพริบตาเดียวหนึ่งเดือนก็ผ่านไป พิธีแต่งงานจัดขึ้นที่โบสถ์ใหญ่ที่สุดในเป่ยจิง แขกเรือเต็มไปหมดล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีหน้ามีตาในเป่ยจิง เกือบครึ่งหนึ่งที่ได้มาถึงแล้วเป็นตระกูลที่ร่ำรวยในเป่ยจิง มีแม้กระทั่งเจ้าพ่อในศตวรรษที่ผ่านมาซึ่งธรรมดาแล้วจะเจอตัวได้ยาก อีกทั้งยังประกาศว่าจะไม่ไปร่วมงานใดๆก็ปรากฏตัวในงานแต่งงานครั้งนี้ด้วย ยังมีผู้อาวุโสในวงการแพทย์อีกหลายคนเช่นหวินซงหยุนและท่านผู้อาวุโสบางคนทั้งที่เอ่ยชื่อได้และเอ่ยชื่อไม่ได้ แม้แต่ตระกูลใหญ่จากต่างประเทศจำนวนมากก็ปรากฏตัวในงานแต่งงานนี้ด้วย หนึ่งในนั้นคือตระกูลกูดแมนและตระกูลฮัมบุกที่ร่ำรวยนอกจากนี้ยังมีมิสไซอาน่าประธานกลุ่มโซเฟียมิสเตอร์เควินหัวหน้านักออกแบบและกลุ่มผู้บริหารระดับสูง แขกบางคนที่ทุกคนไม่ทราบตัวตนของพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในงานแต่งงานนี้เช่นกัน มีคนล้อเลียนว่าบัตรเชิญงานงานแต่งต่างของใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงเป็นหนังสือรับรองตัวตนของผู้ทรงอำนาจในเป่ยจิง คนที่ได้รับบัตรเชิญในงานแต่งงานคือคนที่มีสถานะในเป่ยจิงอย่างแท้จริง ตระกูลฉินก็ได้รับเชิญเช่นเดียวกันดันมิตรฉินยูฝานของตระกูลฉินก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวของเจียนอีหลิง ในวันแต่งงานมีเฮลิคอปเตอร์หลายสิบลำบินอยู่เหนือเป่ยจิง เป็นการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่มาก นอกจากนี้ยังมีขบวนรถหรูรอบเมือง มีป้ายโฆษณาที่ซื้อด้วยเงินจำนวนมหาศาลอีกด้วย สื่อจำนวนมากออกอากาศสดสำหรับงานแต่งงานของจายหวินเชิงและเจียนอีหลิง แต่สื่อส่วนใหญ่สามารถถ่ายภาพได้จากระยะไกลเท่านั้นพิธีการแต่งงานที่แท้จริงมีการควบคุมอย่างเคร่งครัดและไม่อนุญาตให้คนอื่นๆเข้า ในคฤหาสน์ของตระกูลเจียนในเป่ยจิง ที่ชั้นสองในห้องของเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงเปลี่ยนชุดแต่งงานแล้ว ชิ้นนี้เป็นงานออกแบบโดยมิสเตอร์เควร์นและตัดเย็บโดยช่างตัดเสื้อชั้นแนวหน้าจากประเทศไวตัดเย็บจากผ้าที่ดีที่สุดและฝังเพชรหนึ่งร้อยแปดเม็ด เวิร์นนวลใส่เครื่องประดับชิ้นสุดท้ายให้เจียนอีหลิงแล้วน้ำตาซึม ลูกสาวเธอโตขึ้นและกำลังจะแต่งงาน ยังจำได้ว่าไม่นานมานี้เธอยังเป็นสาวน้อยไร้เดียงสาน่ารักน่าเอ็นดู นึกไม่ถึงว่าแค่พริบตาเด็กน้อยก็กำลังจะแต่งงานแล้ว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆ ทำไมเธอถึงรู้สึกไม่เต็มใจนัก แม้จะทำใจมาเป็นเวลานานแต่ณเวลานี้น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างช่วยไม่ได้ เสี่ยวหลิงลูกจะกลายเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริงในอนาคตเสียดายที่แม่พลาดเวลาที่จะอยู่กับลูกไปมากเหลือเกิน เวินนวลพูดไปตาของเธอก็แดงก่ำ เจียนอี้หลิงหันกลับมาเห็นน้ำตาของเวินนวล เวินนวลใช้มือลูบแก้มของเจียนอี้หลิงอย่างอ่อนโยน วันนี้ลูกสาวสวยจัง ด้านหลังของเจียนอี้หลิงมีพี่ชายตระกูลเจียนยืนอยู่ อีกสักครู่พี่ชายหลายคนของเธอจะผลัดกันพาเจียนอีหลิงลงไปข้างล่าง เจียนหยุนโม่ที่อยู่ข้างๆกำลังจะน้ำตาไหลออกมา ไม่ว่าคำพูดก่อนหน้านี้จะดีแค่ไหนแต่พอน้องสาวจะแต่งงานจริงๆความรู้สึกลังเลในใจก็ยังครอบงำตัวเขาอยู่ พี่พี่ชายรอง เจียนอีหลิงหันไปมองเจียนหยุนโม่ เจียนหยุนโม่ขมวดคิ้วสีหน้าดูแย่มาก ในบรรดาพี่ชายแท้ๆสามคนเจียนหยุนโม่เป็นคนที่ใช้เวลากับเจียนอีหลิงมากที่สุดและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่สุด ถ้าไม่แต่งโอเคไหม ถึงตอนนี้แล้วเจียนหยุนโม่ก็ยังคิดจะกลับคำเขาอยากจะแบกน้องสาวขึ้นหลังแล้ววิ่งหนีไป อย่าแต่งงานอย่าแต่งงานน้องสาวอยู่บ้านจะดีกว่า พี่พี่ชายรองพี่อย่าโกรธเลยฉันจะกลับมาบ่อยๆ เจียนอีหลิงปลอบใจเจียนหยุนโม่ นั่นก็ไม่เหมือนกันเมื่อแต่งงานออกไปแล้วก็ต้องไปอยู่ตระกูลจ๋าย พวกเราก็จะไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกัน ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ งานแต่งงาน สอง ไม่ว่าเราจะอยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันหรือไม่ก็ตามพี่ก็ยังเป็นพี่ชายของฉัน ทำไมเธอไม่ย้ายกลับมาหลังแต่งงานล่ะ เทคนิคธรรมดาใช้ไม่ได้แล้วเจียนหยุนโม่เริ่มนึกถึงกลอุบายของมาเฟีย มิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถโน้มน้าวตัวเองให้ปล่อยเจียนอีหลิงออกจากประตูนี้ไปได้ ความอึดอัดนั้นทำให้เขาโกรธอย่างบอกไม่ถูก ในฐานะเพื่อนเจ้าสาวชินยูฝานอดใจไม่ไหว ก่อนแต่งงานเธอก็ไปอยู่กับคู่มั่นของเธอแต่พอแต่งงานแล้วนายกลับอยากให้พวกเขาแยกกันอยู่มันเป็นไปได้เหรอ เป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงว่าน้องสาวหันศอกของเธอออกไปข้างนอกเลย เธอยังอยากจะมีลูกให้จ่ายหวินเชิงอีกด้วย แปลว่าข้อศอกสำนวนหันศอกออกนอกหมายถึงการเข้าข้างคนอื่น เจียนหยุนเฉิงปลอบใจน้องชายว่า นายสามารถขอให้น้องสาวและน้องเขยในอนาคตย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เจียนอีหลิงไม่ไปอยู่กับใจหวินเชิง แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะให้ใจหวินเชิงย้ายมาอยู่ด้วยกัน เจียนหยุนเน่าเห็นด้วยใช่ใช่ฉันแค่ซื้อคฤหาสน์ขนาดใหญ่แล้วให้สองตระกูลอาศัยอยู่ด้วยกันเพื่อความสนุกสนานมากขึ้น ข้อเสนอนี้ดูเหมือนจะเป็นไปได้ ไปพูดกับปู่ก่อนเวินนวลรีบกำชับลูกชายเรื่องนี้ให้ปู่ของลูกไปบอกกับปู่จ๋ายดีกว่าตอนนี้ปู่เจียนและปู่จ๋ายมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วให้สองผู้เฒ่าเป็นผู้นำเรื่องนี้ก็จะสำเร็จ ดีพี่พี่เห็นด้วย จริงสิพ่ออยู่ไหนเจียนหยุนน่าวถาม เจียนหยุนน่าวไม่เห็นเจียนชูฉิง งานแต่งงานของน้องสาวสำคัญขนาดนี้พ่อหายอไปไหน พ่ออยู่ในห้องน้ำเจียนหยุนเฉิงตอบ เกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่สบายเหรอเจียนหยุนน่าวรีบถาม ไม่เขาไม่สบายตาเจียนหยุนเฉิงอธิบาย ไปเข้าห้องน้ำทำไมถ้าไม่สบายตาเจียนหยุนน่าวยังไม่เข้าใจ เช่นเดียวกับนายพี่ชายรองลูกรักกำลังจะแต่งงานเขาทนไม่ได้ คู่แข่งในความรักทั้งสามคนของเจียนชูฉิงอยู่ที่นั่นลูกรักตัวน้อยคนเดียวของเขากำลังจะถูกลักพาตัวไปใครๆก็คงนึกภาพความโศกเศร้าของพ่อชราได้ นายท่านแก่ๆคนหนึ่งไม่สามารถพูดตรงๆได้เหมือนเจียนหยุนโม่ เขาทำได้เพียงซ่อนตัวเองอยู่ในห้องน้ำคนเดียว เวิร์นนวลกำชับอีกว่าพวกลูกๆต้องจำไว้ว่าถ้ากลุ่มแต่งงานของใจหวินเชิ่งมาถึงลูกๆจะต้องทำให้พวกเขาอับอายและอย่าปล่อยให้พวกเขารับเสี่ยวหลิงไปง่ายๆแม่ไม่ต้องห่วงพี่น้องข้างนอกทุกคนพร้อมแล้วใจหวินเชิ่งคงไม่อยากแต่งงานกับน้องสาวของเราเพราะวันนี้เขาต้องผ่านห้าด่านให้ได้เจียนหยุนน่าวกล่าวอย่างร่าเริง วันนี้พี่น้องตระกูลเจียนได้ประชุมกันหลายต่อหลายครั้งซึ่งมากกว่าการพูดถึงโครงการหลายร้อยล้านของบริษัทเสียอีก เวลามงคลมาถึงแล้วใจหวินเชิ่งพาครอบครัวเขามาอยู่ที่ชั้นล่างของคฤหาสน์ดอตระกูลเจียน เพื่อนเจ้าบ่าวคือหยูซีหันเหมิงอวีและซิงเวย ที่ประตูคฤหสาพี่น้องตระกูลเจียนยืนเรียงกัน เรียงลำดับจากซ้ายไปขวาตามอายุซ้ายสุดคือเจียนหยุนเฉิงและด้านขวาสุดคือเจียนหยูเจีย ชุดสูทของทุกคนถูกปรับแต่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ทุกคนมีลักษณะเฉพาะของตัวเองอบอุ่นร้อนแรงและเคร่งขรึม แต่ละคนมีรูปลักษณ์ที่ดูสูงส่ง แขกผู้หญิงที่มองอยู่รู้สึกเหมือนมีฟองอากาศสีชมพูผุดขึ้นมาในใจ พี่เขยในอนาคตน้องสาวของเราขี้บ่นมากการจะเป็นสามีเธอต้องเป็นไปตามเงื่อนไขมากมาย เจียนอยู่หมินบอกใจหวินเชิ่งในฐานะตัวแทน อือหากพวกนายมีข้อกำหนดใดๆโปรดระบุใจหวินเชิ่งยิ้มมุมปาก เขาพร้อมแล้ว พี่ชายทุกคนมีความต้องการ นายมาทีละคน เจียนยูหมิงกล่าว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้